ฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ผู้ว่าเขามีการรับมอบแอลกอฮอล์ด้วย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวน สามพัน ลิตรนะครับจากประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุทัยธานี
ค่ะ
แล้วก็ชมรมจักรยาน เพื่อที่จะนำมาแจกจ่ายให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงพี่น้องประชาชนครับ ซึ่งที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดอุทัยธานีที่หนึ่งนะครับอำเภอเมืองอุทัยธานี ตอนนี้เนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนะครับรับมอบแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวน สามพัน ลิตรด้วยกัน ด้วยปัจจุบันนี้เนี่ยจังหวัดอุทัยธานีเองนะครับก็ได้รับผลกระทบแล้วก็ในส่วนของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยสร้างผลกระทบทำให้จังหวัดของเราเนี่ย
ค่ะ
อาจจะได้รับความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนก็อาจจะมีความวิตกกังวลนะครับรวมไปถึงผู้ที่อยู่ด่านหน้านั่นคือแพทย์พยาบาลและก็บุคลากรทางการแพทย์
ค่ะ
ซึ่งต้องใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า นี้นะครับก็จำเป็นที่ต้องมีวัสดุอุปกรณ์เหล่านี้แหละ
ค่ะ
นะฮะ
แล้วทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยนะคะ เขาก็บอกว่าขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกหน่วยงานนะคะ ที่เห็นความสำคัญแล้วก็มีน้ำใจที่จะช่วยเหลือกันแบบนี้นะคะ เพราะตอนนี้เราทุกคนต้องร่วมมือกันค่ะในการที่จะฝ่าฟันวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ไปด้วยกันค่ะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือข่าวสารในช่วงแรกที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับช่วงหน้าอย่างที่บอกไปในช่วงของโควิด สิบเก้า แบบนี้หลายๆคนรับสื่ออาจจะวิตกกังวลว่าเอ๊ะเราออกจากบ้านเนี่ยอาจจะนำพาเจ้าเชื้อโรคนี้ติดตัวมาหรือเปล่าจิตก็ตกด้วยความวิตกกังวลส่งผลไปถึงคนในครอบครัวเราจะมีวิธีจัดการกับเรื่องราวเหล่านี้ได้อย่างไร
อืม